อะไรคือความดีของเรา มาตรฐานความดีคืออะไร มาตรฐานความดีของพระพุทธเจ้า มีกรอบชัดเจน คือการไม่เบียดเบียน และการไม่เบียดเบียนต้องมุ่งมาที่หนึ่ง ไม่ฆ่า ไม่ขโมย ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่โกหก ไม่ดื่มสุรายาเมา นี่คือมาตรฐานความดี ดังนั้นมาตรฐานความดีของพระเจ้ากับสมณพราหมณ์เหล่าอื่น ไม่เหมือนกัน พระพุทธเจ้าของเราก็ประกาศความดีเหมือนกัน อ๋อ ความดี แล้วเขาก็ย้อนถามพระเจ้าว่า อ้าว แล้วท่านมีไหม ความดีของท่านล่ะ ปลงบาปได้ไหม พระพุทธเจ้าบอก อ๋อ ความดีเรามี เรามีตั้งแต่สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ ต้องเห็นสัจจะความจริงนะ เห็นทุกข์ เห็นเหตุให้เกิดทุกข์ เห็นความดับทุกข์ เห็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ความดีข้อที่สองคือสัมมาสังกัปปะ ฝึกการทิ้งความคิดอกุศลนะ อกุศลคืออะไร คือความคิดในทางกามพยาบาทเบียดเบียน สัมมาวาจา คุมวาจาให้ดีสี่อย่างนะ ไม่พูดโกหก ไม่พูดยุยงให้คนแตกกัน ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อ สัมมากัมมันตะมีสามอย่าง อย่าฆ่าสัตว์ อย่าลักทรัพย์ อย่าประพฤติผิดในกาม สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีวิตอย่าเบียดเบียนกันนะ มิจฉาอาชีวะห้าอย่างบัญญัติไว้ สัมมาวายามะเป็นอย่างไร ความเพียรที่ถูกต้อง อกุศลที่ยังไม่เกิดอย่าให้เกิดนะ อกุศลที่เกิดในใจแล้วพยายามทิ้งนะ แล้วก็สร้างกุศลขึ้นมานะ รักษากุศลให้อยู่ตลอดนะ นี่เป็นความเพียรที่ถูกต้อง สัมมาสติ พระพุทธเจ้าบอกฝึกสตินะ ให้เห็นกายในกาย เห็นเวทนาในเวทนา เห็นจิตในจิต เห็นธรรมในธรรม แล้วก็สัมมาสมาธิ มีใจตั้งมั่นที่ถูกต้อง พยายามเข้าปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตถฌาน นี่ก็คือความดี ความดีของพระเจ้ามีแปดแบบ ดังนี้